พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณมารีลูธ เฮเลนา ไมอา มินาสเกเรส บราซิล ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในชีวิต และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อเจ็ด จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย คุณมารีลูธ เฮเลนา ไมอา เป็นพยานว่า
บางครั้ง เหตุการณ์กระทันหันเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน ความตั้งใจของเราไป วันหนึ่ง ขณะที่ดิฉันกำลังเลื่อนเตียงนอน ขาเตียงได้กระแทกถูกหัวนิ้วแม่เท้าของดิฉันหัก อาการบาดเจ็บนี้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของดิฉัน แม้ว่าตอนนี้ดิฉันจะทำกิจวัตรบางอย่างไม่ได้ แต่ดิฉันก็ยังพยายามฝืนที่จะทำให้ได้ เมื่อดิฉันคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของตนเอง ทำให้เห็นได้ชัดถึงการดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้า ที่ทรงช่วยเราทุกวัน เมื่อเผชิญกับพฤติกรรมที่ไร้ความคิด ความรีบร้อน และความดื้อรั้น ในขณะที่กิจกรรมต่างๆของดิฉันถูกจำกัดลง เนื่องจากนิ้วหัวแม่เท้าที่หัก แต่คำอธิษฐานของดิฉัน คือขอให้พระเยซูทรงสอนให้ดิฉันระมัดระวัง เชื่อฟัง และนิ่งมากขึ้น เพื่อที่จะไว้วางใจและยอมจำนนต่อพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด และผู้พิทักษ์ดูแลดิฉัน ขอพระเจ้าช่วยให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเยซูผู้ทรงตรัสว่า นี่แหละ เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของชีวิต พระเยซูประทานสันติสุข และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่พักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ผ่านเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในชีวิต ขอให้แสงสว่างของพระองค์ส่องสว่างในแต่ละก้าวเดินของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูทรงสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ และฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ